สาธุ โอกาสะ อะหัง วันทามิ สิระสา อิเม สัพเพ ไทยะธัมมา ปะริสุทธา สุจิณโณ วิวัฏฏะกามินิโย นิพพานะปัจจโย โหตุ โน ทุติยัมปิ สาธุ โอกาสะ อะหัง วันทามิ สิระสา อิเม สัพเพ ไทยะธัมมา ปะริสุทธา สุจิณโณ วิวัฏฏะกามินิโย นิพพานะปัจจโย โหตุ โน ตติยัมปิ สาธุ โอกาสะ อะหัง วันทามิ สิระสา อิเม สัพเพ ไทยะธัมมา ปะริสุทธา สุจิณโณ วิวัฏฏะกามินิโย นิพพานะปัจจโย โหตุ โน เอาน้ำส้มป่อยสวัสดิ์ใส่ข้าวตานนะครับ สาธุ สะมันตา จักกะวาเลสุ อิตา คัจฉันตุ เตวะตา โย อา กันโต ปุญญัง โน อนุโมทันตุ กัณหันตุ ภาละโม ตา มัง โหนโต ฟังลา ฟังลา หมู่เตปาเตปินอินตาพรหมยมราชเต้าตี้อยู่ด้านดาว ตี้เขตไปบนตังเต้าตังสี่ต๋นอันฮักษายังเจ็ดเหลี่ยมเล่ม เข้าอยู่หากา ทอน ศรัทธาตุ๊กข้าตังหลายขอกราบอัญเจิญมาเดินจรขีดแต้มโดยความยิ้มแย้มจดจื้อเจ้าศรัทธาขออัญเจิญ เตวบุตรเตวดาเจ้านับตั้งแต่ป๋ายเถิงเก๊า จุต๋นจุหา โอ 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 งฆ์ จุ่งมาฮักษายังสถาตานจุผู้ ขออัญเจิญต้านเจ้าตังหลายจงมาพร่ำฮู้ หาวันที ขออัญเจิญเตวบุตรเตวดาตนฮักษาเกหะหอเฮือนแม่น้ำนาทีเถื่อนธรรม ตังครุฑนาคน้ำอารักษ์เจ็ดบ้านเจ็ดเมืองทุกด้านดาว ขออัญเจิญตังยมราชเต้าหมู่ราชา ขออัญเจิญเตวบุตรเตวดาตนรักษาพระพุทธศาสนาเสี้ยงจุตี้ ขออัญเจิญมาตี้นี้ มาอนุโมทนาตาน ขออัญเจิญเตวดาตนใส่เจียงคันสาระอันปาปันตาดุกาจะแสสินอากาสา เปหาเมขลา ขอเจิญทิพย์เทพจงน้อมนาเนตรจมจื้นยินดี เตวตาโย อันว่าเตวดาเจ้าตังหลาย จักกวาเลสุ ในจักรวาลสมันตารอดจุตี้จุกำจุปาย อิทัง คัจฉันตุ ขอจงมาอิรัฏฐาเน ในสถานะตี้นี้ อนุโมทันตุ ขอจงยินดีปุญญัง ซึ่งบุญโนของศรัทธาตุข้าตังหลาย คันหันตุ ขอจงรับเอาผละมุตตะมัง ผลบุญอันอุดมจิ่มเตอ โย สันนิสินโน วะระโพธิมูเล มารัง สะเสนัง มะหันติง วิชโย สัมโพธิมาคะจิง อานันตัญญาโน โลกุตตโม ตา ปะนะมามิ พุทธัง ตัง ปะนะมามิ ธัมมัง ตัง ปะนะมามิ สังฆัง สาธุ โอกาสะ ข้าแต่พระไตรรัตนะผ่องแผ้ว พระเจ้าแก้วตังสามดวงงามอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกโลกาอาจารย์ในวันนี้นา ก็เป๋นวันดีตี้เข้าเขตตี้เบเสร็จล้นเหลือตรงกับเดือนเกี้ยงเหนือคืน 4 ค่ำปามบ่าได้ วันพฤหัสบดีตี้ 29 กันยายน ศักราชปะตุสาปนได้ 2565 พระวัสสา บัดนี้ก็ได้หมายมีเจ้ามหามูลศรัทธาตังหลาย ตึงญิงจายหนุ่มเฒ่า ก็ได้มาร่วมกั๋นเป๋นเจ้าเก๊าเหง้าทำบุญกาลปานะฌาปนกิจศพของแม่คำน้อยสายเครือมอย อายุ 70 ปี๋ วาสนานาได้มรณะไปสู่ปรโลกไปนา เพราะมัจจุราชตั๋วกล้ามาจากหนองทิพย์พันจาตุเจ้าภาพ ตี้คนสำคัญใกล้ชิดก็ได้จดได้หลายนามไว้ จะศรัทธาเก๊าก็ได้หมายมีป้อล้วนสายเครือมอยผู้เป๋นสามี นางสายวรรณสูงผู้เป๋นปี้ แล้วก็ยังมีนางศรีวรรณอุตตโม นางสังวาลบุมมามาบุตรผู้เป๋นน้องรองมาแถมก็มีนายเจริญ นางสุจิรานาสายเครือมอย นายสุพร นางงามพรสายเครือมอย นางสาวเจ้าสมจิตสายเครือมอย นายถนอม นางอ่อน อานุงแก้วอินแก้วปวงคำ นายสุพรหรือว่าหมื่น นายนางชัยไลสายเครือมอย ผู้เป๋นลูกพันผูกไปด้วยหลานหลานเหลนเหลน มีนางปราณี นางพระน้ำพรหมบุญมา นายเอกามล นางมันทีและเด็กหญิงเกวลีกาพรหมบุญมา นายสากล นางกนิษฐาบันสุข นายสายัน นางจรัญกามางาแมวอาแมวอาขีทิยาพา นายเจริญนาอาเนียน อีแก้วเปแก้วปิงเมืองนายดี นางบัวจรกาจานาอาทาจี นายฤทธิพร นายสัตวัฒน์ อินาวงศ์อินา นายเอกลักษณ์พรหมเดช นายทกันทะทรากร นางสาวอามาติอากาสายเครือมอย เด็กหญิงทาอานัฐการอินแก้วพวงคำ เด็กหญิงอารินดาสายเครือมอย ผู้เป๋นแหลนพร้อมด้วยบรรดาญาติปี้น้องท่านนับ ผู้มีเกียรติเปื้อนบ้านตังหลายก็ได้มาร่วมกั๋นเป๋นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ได้มารำลึกมีตึงหลายคณะ คณะนั้นก็ได้มารำลึกนึกเถิงยังดวงจิตวิญญาณของนาแม่นาคำน้อยสายเครือมอย อันมัจจุราชธรรมมาฮอด ดับจิตตอดอินทรีย์บัดนี้นา แม่ได้ตะล่วงลับดับขันธ์ดับเข็ญไปนี้นา ดวงจิตวิญญาณของแม่คำน้อยสายเครือมอยจักไปอยู่ตี้ไหนนา ไปอยู่ตี้ตางใด ไก๋กาว่าไก๋ไก๋ ไปอยู่บนต้นไม้กาว่าวิหามา นบนสวรรค์เบื้องคนกาว่าจั๊นฟ้าหกของบาอันวันนี้ผู้ข้าบรรดาสามีกาลูกหลานปี้น้องใผก็ตึงบ่ได้ไปตวยฮู้หันเว้นไว้แต่ละฝัน มุขังตานาจะพรางวันก็ได้เจียรจาปากตานเสมอเนื่องว่าอยู่ยังเฮือนก็บ่ใจ๋บ้านสะดุ้งตะแล้วก็ลวดหายไปกำฝันอันนี้นา ก็มาเป๋นสังกาใจ๋แก่ศรัทธาตูข้าตังหลาย บ่จ้างหาสิ่งอันใดมาเป๋นตี้อิงตี้จั้ง พุทธังธัมมังสังฆัง ฉะนั้นเป๋นสรณะ สิ่งใดๆ มามาไปไปก็เป๋นธรรมดาของสัตว์โลก ย่อมบ่มีใผป๊นโศก อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สัพเพสังขารา อันว่าสังขารธรรมตังหลาย มันบ่มั่นบ่เตี้ยงและไส้เงื่องฟันขอน บ่มีใผตี้จะหล่อลบป๊นหลีกได้ เอวังกาลกาเต เมื่อแม่ได้ฮับได้ละไปแล้วนี้นา ก็ได้มีลัดละสามีกาลูกเต้าเหล่าหลานก็ตึงบ่ฮับบ่ลี้ บัดนี้ก็ได้มีลูกมีหลานตึงสี่องค์สี่ต๋นได้มาบวชหน้าศพหน้าไฟตังนี้ ก็ขออุทิศผละบุญกุศลไปจุไปจอดไปฮอด ไปเถิงยาแม่คำน้อยสายเครือหมอยอายุ 70 ปี๋ ขอแม่ได้มาอนุโมทนากับลูกหลานต้านเต้าตี้ได้บวชหน้าศพหน้าไฟ ในวันนี้บ่เต้าแต่นั้น ศรัทธาตูข้าผู้เป๋นสามีกาตลอดจ๋นเถิงบรรดาปี้น้องปองปาย ตลอดจ๋นเถิงลูกเต้าเหล่าหลานเปื้อนบ้านต้านตี้มาร่วมก็ได้ตกแต่งแป๋งพร่ำพร้อมน้อมนำมายังโภชนาอาหารสัพพะวัตถุไทยทานจตุปัจจัยไทยทานถวายเป๋นตาน แก่พระสงฆ์องค์ขันท่านได้เมตตามาฮับปฏิคาหบและก็ได้อนุเคราะห์ยังศรัทธาตูข้าตังหลาย ก็ขอบุญกุศลตี้ศรัทธาตูข้าเจ้าภาพได้กระทำบำเพ็ญแล้วนี้ คือไปจุไปจอด ไปฮอดไปเถิงยังแม่คำน้อยสายความหมายอายุ 70 ปี๋ หื้อได้กิ๋นได้บริโภคได้ฮับได้ฮู้ได้ทราบ ด้วยญาณวิธีตังใดตังนึ่งแล้วก็ขอแม่มาอนุโมทนาไป แม่นว่าแม่ได้วางจิตใจ๋เจตนาไปบ่ได้บ่จั้งได้ไปลงของข้าง วางจตุระอบายตังสี่ อาจไปตกตัดตี้บ่ดี บรรดาสามีกาลูกเต้าเหล่าหลานตูข้าก็ขออธิษฐาน บุญกิ๋นบุญตานตี้ได้กระทำบำเพ็งมาหลายมื้อหลายวันตลอดจ๋นเถิงวันนี้ ขอหื้อไปอุ้มปกยกง่ายไปจุไปจอดยังเถิง ยาแม่คำน้อยสายเครือมอยอายุ 70 ปี๋ หื้อได้นำรับเป๋นนาฏสัตว์ดังสำเปาเหล้าเงินเหล้าคำนำดวงวิญญาณของแม่ คำน้อย สายเครือมอย อายุ 70 ปี๋ หื้อไปสู่สุคติ สวรรค์จั๊นฟ้า หกห้องตี้ผาสาทมียอดซอง รุ่งอาเรืองงามแต่อาจแดนเตอเอาวาสาเน สุดท้ายขอกล่าวจี้เป๋นกำบาทบาลีว่า อิมานิ คาถานิ ยานิ จะ ปูชนียานิ จะ จตุปัจจยะมูลานิ จะ ภิกขุสังฆัสสะ พุทธปะมุขัสสะ สักกะจัง เทมะ อิทัง โน สัพพะทานัง อภิสังฆาสาธารณัง โลกิยะโลกุตตระสัมปตินัญจะ นิพพานะปัจจโย โหตุโน